รีวิวภาพยนตร์เรื่องพนอสอง พนอสองนะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มันไม่ไม่ถึงกับสะอิดสะเอียนซาดิสเบอร์เดียวกับภาคแรกนะครับอย่างพนอภาคที่แล้วเนี่ยและผมก็กลับรู้สึกว่าฉากที่มันเป็นฉากแบบแหวะแหวะแย่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นด้วยนะครับแล้วก็ไม่รู้ทำไมอีกนะคือผมกลับรู้สึกว่าภาคนี้ผมสามารถมองฉากแบบว่าทรมานหรือว่าฉากแบบเอ่อการแบบว่าปล่อยของการอะไรแบบเนี้ยได้มากขึ้นนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันมันมันดู soft ตามากขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกโดดและก็ต่างออกไปชัดเจนก็คือภาคนี้มันมีตัวร้ายเยอะมากขึ้นมีทั้งตัวร้ายเป็นกลุ่มนะครับตัวร้ายแบบเดียวๆแล้วก็ตัวร้ายหักมุมอีก คือจักรวาลลองของจนถึงพนอภาคที่แล้วเนี่ยอ่ะอ่ะลองของก่อนก็ได้ตัวร้ายหนึ่งเดียวก็คือครูพนอแต่อย่างภาคที่แล้วเนี่ยมันเป็น environment รอบตัวนะครับที่ทำให้พนอต้องรู้จักลุกขึ้นสู้แต่ในภาคนี้มันคือสิ่งที่ทำให้พนอเนี่ยท่าแตกมากขึ้นและกลับมาสู่พนอที่เป็นเบอร์แบบว่าเบอร์อัปเกรดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบก่อนและจากนี้ผมจะพูดสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับทั้งหมดเลยโอเค ที่ขัดใจและติดขัดเนี่ย กลุ่มกลุ่มตัวร้ายนะครับใครได้ดูตัวอย่างก็จะรู้ว่ามันจะมีกลุ่มพวกแบบว่านักศึกษานะครับที่มารังแกมาบูลลี่นะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดด่าง คือการแสดงเนี่ยของของของกลุ่มนักแสดงเซตนี้เนี่ยเอางี้เราต้องพูดก่อนคือไม่ได้บอกเขาเก่งไม่เก่งนะบางครั้งเนี่ยเออเขาอาจจะโดนบีฟมาแบบนี้ทุกอย่างอาจจะผ่าน สายตาของผู้กำกับแล้วมี acting coach แล้วแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ากลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้เนี่ย การแสดงของเขาอะบางครั้งมันดูลิเกไปหน่อยมันดูละครไปหน่อยมันดูแบบละครคุณละครคุณธรรมด้วยบางเบอร์คือแบบว่าแบบเลวขั้นสุดแต่มันมันเป็นมันเป็นเลวที่จงใจเลวไปหน่อยอะมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เช่นสมมติมันจะมี dialogue หลายอย่างที่เวลาพูดแล้วเนี่ย มันเป็นการเน้นคำจนเหมือนกับมันดูลิเกเช่นแบบว่า แน่จริงก็มาสิโน่นเด้แล้วจะทำไมเดี๋ยวนะคือผมรู้สึกว่ามันมันมันดูเป็นความกระแนะกระแหนที่น่ารำคาญมากกว่าร้ายและไม่ใช่อะไรนะพอพนอเอาจริงเนี่ยไอ้พวกนี้ก็กลัวแบบกลัวแบบ ขี้แตกเลยอะกลัวมากกลัวขึ้นชีวิตจนผมกลับรู้สึกว่าเดี๋ยวนะถ้ารู้ว่าพนอเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย มันจะเลวได้เบอร์นี้เลยเหรอคนแบบเนี้ยถ้ารู้ว่าสุดท้ายถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยพวกมันจะเอาไม่อยู่และสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าเล่นใหญ่ในขณะเดียวกันพอเล่นใหญ่แล้วเนี่ยมันมันควรจะต้องแบบมีความทัฟมากกว่านี้เช่นแบบเออถ้าจะเลวขั้นเนี้ยต้องรู้จักแบบว่าเออมีมีแผน B หน่อยแต่ปรากฏว่าอะไรก็ไม่มีอะไรเลยคือดูดูดูง่อยๆมากนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันกลายเป็นความรู้สึกรำคาญมากกว่านะครับมากกว่าจะรู้สึกเกรงกลัวหรือว่ารู้สึกว่าเออ มันแบบ มันร้ายมันร้ายสมความเป็นเป็นตัวร้ายอะอะไรแบบเนี้ยมันแค่รู้สึกว่าเออรอฉากพนอเอาคืนแค่เนี้ย แต่ตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นเจ็ดจะๆกันเลยก็คือคุณชินเนาะคุณชินชินวุฒิเนี่ย อันนี้โอเคนะครับแต่ว่า airtime ของเขาที่ใช้มาเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าพอมันจะ peak แล้วเนี่ยมันโดนมันโดนตัดออกไปง่ายไปนิดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าอยากจะให้เพิ่มความเก่งแล้วก็เพิ่ม airtime ให้เขามากกว่านี้ว่าเขามาสุดขนาดนี้ได้ยังไงมากกว่าแค่แบบ flashback นิดหน่อยแล้วก็ตัดจบอะผมผมรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะอันเนี้ยคือดีเลยการแสดงก็โอเคด้วยแต่อยากให้แบบขยี้ให้มากกว่านี้แต่ว่าจากนี้เนี่ย พอมันมีตัว Secret นะครับที่เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งจริงๆอ่ะและผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะโดนหลอกตั้งแต่ตัวอย่าง ผมกลับรู้สึกว่าโอเคตัวร้ายตัวเนี้ย มันพอจะกบ กบสิ่งที่มันน่าขัดใจมาก่อนหน้านี้ได้อยู่นะครับซึ่งก็ไม่เฉลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าอันนี้ดีแล้วก็โอเคมากด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวร้ายที่ผมกลับรู้สึกว่าเอออยากให้แบบ มันมีฉากแบบปะทะกันหนักๆมากกว่านี้นิดหนึ่งแล้วมันจะฟินสะใจมากเลยแต่ว่าแค่นี้ก็เซอร์ไพรส์มากแล้วนะครับ นอกนั้นเจาะเป็นตัวละครเลยเนาะ เออเชอปางโคตรดีดีมากๆผมกลับรู้สึกว่าหนังภาคนี้นะครับเชอปางมีการแสดงที่ก้าวกระโดดมากขึ้นพัฒนามากขึ้นถึงแม้ว่าพนอภาคแรกจะห่างกันแค่ปีเดียวเท่านั้นเองแต่ผมกลับรู้สึกว่าเขามีการเล่นที่ซึมซับมากขึ้นน่ะอ่ะถ้าพูดแบบแบบแบบดูเวอร์ๆนะผมกลับรู้สึกว่าตอนนี้ คือน้องเชอปางเหมือนกับเหมือนเชื่อแล้วว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นพนอเขามีพนอในจินตนาการเขาแล้วอ่ะเพื่อนๆแล้ว ทุกอารมณ์ของหนังภาคนี้นะครับแทบจะขึ้นอยู่กับเชอปางอ่ะ จนผมกลับรู้สึกว่าในหลายๆหลายฉากหลายครั้งเนี่ย แทบจะเป็นเชอปางที่เล่นอยู่คนเดียว เศร้า หดหู่สุข สวีท อะไรแบบเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเชอปางหมดเลยขึ้นอยู่กับตัวตัวตัวพนอหมดเลยเพราะอะไรเขาไปสุดมากในเรื่องของการแสดง ผมจะพูดอย่างนี้เลยนะ จะน่าสงสารที่สุดก็ตัวละครพนอ จะร้ายที่สุดอะถึงแม้ตัวร้ายทั้งหมดอะเอามัดรวมกันมาเลยทั้งเรื่องเนี่ยยังไม่เท่ากับตอนพนอร้ายนะ ผมกลับรู้สึกว่า เออเขาเป็นทุกอย่างของเรื่องเขาเลยอะตามชื่อเขาเลยอะถ้าเขาจะดีก็ดีมากดีใจหายดีจนเป็นแม่พระอะไรแบบเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันแทบจะเป็นแบบเออขั้นสุดไปแล้วอะผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยบางมูดอะมันเหมือนน้องเชอปางอะเขาไปสุดคนเดียวและคนอื่นอะยังตามมูดเขาอยู่แต่ในขณะเดียวกัน เอ่อน้องพิมมาเนี่ย เฮ้ย เข้าเข้าแบบว่า เคมีเขาเข้ากันดีมากเลยนะเขาเขาเล่นเป็นเพื่อนกันได้เข้ากันมากด้วยตอนแรกผมรู้สึกว่ามันมันจะโดดไหมปรากฏว่าเนียนได้อะเข้ากันได้นะครับแล้วก็น้องพิมมาเนี่ยมีการแสดงที่ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะบทที่เขาได้รับในเรื่องเนี้ยมันลึกนะมันมีหลายมิติแต่เขาก็ตีบทแตกได้หมดเลยอ่ะอันนี้ผมค่อนข้างแบบ impress มากเลยนอกนั้นนักแสดงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคุณ แจ็คกี้เอยหรือว่าจะเป็นแบบหลายๆท่านเนี่ยคือเขาอินกับบทบาทอยู่แล้วอะจนทำให้เราลืมไปเลยว่าเรื่องเนี้ย คุณกำลังดูไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปนักเต้นนักร้องทั้งหลายเนี่ยคุณลืมคุณลืมนักร้องไปได้หมดเลยและคุณกำลังอินกับการแสดงของนักแสดงแม้แต่ Image เองอะผมเพิ่งเคยดู Image แสดงครั้งแรกอะถ้าเขาเคยเล่นเรื่องไหนมาเนี่ยก็คือผมไม่เคยดูนะแต่เรื่องเนี้ย ผมยังชอบเลยอะถึงแม้ว่าบางฉากมันจะมีความติดขัดบ้างแต่พอถึงบางบางมูดเนี่ยที่มันต้องไหลลื่นในความรู้สึกแบบว่าเจ็บแค้นอะโอ้โหเล่นดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคมากๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกแหละการแสดงที่ดีเนี่ย ถ้ามันไม่ไปด้วยกันอ่ะมันจะมีความแบบเนี่ยสองมาตรฐานให้เห็นในฉากฉากเดียวนะครับเอ่อ อ่ะย้ำอีกทีสิ่งที่ผมไม่ชอบอ่ะก็คือการแสดงของกลุ่มกลุ่มตัวร้ายที่เป็นวัยรุ่นอ่ะผมรู้สึกว่ามันดูมันดูลิเกไปหน่อยแล้วก็ดูทำอะไรโง่ๆไปหน่อยดูแบบว่าเออแบบคือเข้าใจนะเขาต้องการเขียนบทให้ตัวละครเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มให้มันดูเหี้ยมากกว่านี้มันโอเคเพราะไม่งั้นสิ่งที่ผมเห็นน่ะก็คือคนที่มากรีดร้องกรีดร้องแล้วก็ใช้คำแบบว่าสะบัดอ่ะมันดูสะบัดสะบัดตลอดเวลามันไม่ได้รู้สึกว่าน่าร้ายแบบว่าเออแบบ ชวนถีบอะแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็โอเคแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ระทึกหรือลุ้นอะไรเท่ากับพนอภาคหนึ่ง กลับรู้สึกว่ากลางจนเกือบจะท้ายนั่นแหละที่ผมที่ผมค่อยได้รับความรู้สึกแบบนี้กลับมาแต่ว่าครึ่งเรื่องแรกอ่ะมันแทบจะ ไม่มี feel ของความเป็นลองของไม่ไม่มี feel ของความเป็นพนอเลยนะครับกลับรู้สึกว่าเหมือนกำลังดูหนังแบบว่า หนังวัยรุ่นห้าวเป้มหาลัยเรื่องนึงอ่ะอืมแทบจะเป็นหนังสูตรสำเร็จด้วยซ้ำไปนะครับเข้าไปในสถาบันโดนรังแกแก้แค้นอะไรแบบเนี้ยแต่พอครึ่งหลังเนี่ยแหละที่พนอจะต้องธาตุแตกนี่แหละมันค่อยให้ความรู้สึกตรงนี้กลับมาใหม่นะครับ แล้วก็สิ่งที่โคตรชอบเลยคือตัวละคร ตัวละครที่แบบว่า ผมไม่คิดว่าจะมีตัวละครเนี้ย เออและผมชอบและพลังของหนังเรื่องเนี้ยมันกลับมารุนแรงมากอีกครั้งอ่ะเพราะตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้สึกไม่ต่างจากผม และแบบ มันมันยังพีคอยู่เลยอ่ะความรู้สึกเนี้ย พอมันมาแล้วเนี่ยมันสตาร์ฟไว้อ่ะยันจบอ่ะ ชอบมากเลยนะครับก็คือครึ่งหลังไปเนี่ยจนจบโคตรชอบเลยนะครับ feel เนี้ย แล้วก็หนังเรื่องนี้ บางอย่างเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าผมเดาได้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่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 ค่อยสนุกอะไรกับมันเท่าไหร่แต่ว่าหลายๆฉากหรือการกระทำเนี่ยหลายๆอย่างเหมือนกันที่เขามาเซอร์ไพรส์แล้วผมแบบโอ้โห เฮ้ยสับขาหลอกว่ะเก่งเพราะมันมันก็เลยผสมผสมกันอ่ะเพื่อนๆมันมีทั้งแสดงดีที่ผมบอกแต่ในขณะเดียวกันก็ยังดีไม่เท่ากับที่เชอปางแสดงอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาเขาเข้าไปในโลกของพนอแล้วอะเชอปางนะครับส่วนบางอย่างผมเดาได้แต่บางอย่างผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดาไม่ได้ว่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลย แบบผสมผสมกันอะเพื่อนๆบอกไม่ได้เต็มปากว่าเรื่องนี้ผมจะชอบมากกว่าภาคแรกไหมแต่ ความรู้สึกโดยรวมเนี่ยผมยังรู้สึกว่า มวลอารมณ์ของภาคแรกอะมันค่อนข้าง ครุ้งมากกว่าความรู้สึกความสยองความรู้สึกวังเวงอ่ะมันมาตั้งแต่เริ่มเรื่องยันจบแต่เรื่องเนี้ยมันมาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับฉากแอคชั่นเป็นยังไง ผมก็ยังรู้สึกว่าภาคแรกกันหนักกว่านะครับแต่ในภาคนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าเออ เราไม่ได้ระทึกกับการแบบล้างแค้นหรือว่าเล่นคุณไสยอะไรแล้วอะเพราะอาจจะเป็นเพราะหนึ่ง เราอยากรู้ว่าพนอ จะไปขั้นสุดได้ได้ขนาดไหนและอะไรที่จะทำให้พนอเกิดความรู้สึกแบบนั้นทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นพัฒนาการตรงนั้นและผมเชื่อว่าคนดูก็รู้สึกแบบนั้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรว่า ถ้าพนอเนี่ยเออองค์ลงจากเทพสามตาเมื่อไหร่ไม่ไม่ต้องไปสืบอะไรเยอะ ตาย ตายกันหมดแหละแค่นั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งอันอันนี้ผมไม่ได้จะเปรียบนะแต่แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องพูดจริงๆว่า เรื่องนี้มันก็คือเกี่ยวกับการแบบยังไงอะเล่นของเล่นสิ่งสกปรกกันเนาะเล่นคุณไสยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มันก็คือการเอาตัวร้ายเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับการที่เขาโดนรังแกแล้วก็พนอเนี่ยมันกึ่งๆเป็น anti นะ anti hero นิดๆอ่ะเพื่อนๆฮีโร่ยังไม่ได้เลยมันมันมันเป็นตัวร้ายมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในลองของก็คือว่ามันเป็น villain เลยมันเหมือนกับจักรวาลเสือที่มันคือตัวร้ายในขุนพันเลยอ่ะ แต่มันก็จะเป็น anti-hero หน่อยๆอ่ะในในในหนังเรื่องเสืออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าด้วยความที่ปีที่แล้วหนังเรื่องเสือเนี่ยมันก็ใช้พวกวิชาเนี่ยมาสาดใส่กันเหมือนกันนะครับใช้วิชาป้องกันตัววิชาโจมตีศัตรูอะไรแบบเนี้ยและมันก็คือตัวร้ายที่เออมาเป็นกึ่งดีอ่ะ พนอเหมือนกันเลยใช้วิชากันไปมาแล้วก็เป็นตัวร้ายที่เป็นกึ่งดีอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมูดตรงนั้นน่ะผมพูดตรงๆว่าปีที่แล้วเสือเขาทำดีมากดีจนจนแบบ เออคือต้นปีได้ดูพนอปีที่แล้วอ่ะพนอหนึ่งโอเคดีดีเลยแต่พอได้ดูพนออีกอ่ะ ในภาคเนี้ยในในปีเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน drop จากมาตรฐานที่ผมได้ดูแล้วผมรู้สึกว่ามัน high กว่าในเรื่องของเสือแค่นั้นเองคือมันมีพวกอภินิหารมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนอกนั้นพนอสองนะเพื่อนๆจะคิดยังไงไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า เชอปางอ่ะ โหด โหดแบบโหดทางการเล่นมากโหดจนแบบ คือภาคเนี้ยหลายมุมนึกถึงพี่มะหมี่เลยอะ นึกถึงมากๆแล้วก็รู้สึกเลยว่าเขาคือร่างโคลนตัวตายตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดและผมรู้สึกว่าพนอมีตัวตนแล้วจากการเล่นของน้องเชอปางคือโคตรดีนะครับ นอกนั้นหักมุมก็โคตรชอบนะครับตัวละคร Secret นะครับเซอร์ไพรส์ยิ่งโคตรชอบเลยนะครับนอกนั้นมันเป็นมวลที่ผมรู้สึกว่า ยังมีขาดแล้วก็ น่าจะเพิ่มได้อีกบางอันผมรู้สึกว่าเขาน่าจะตีความให้มันดีกว่านี้ในเรื่องตัวร้ายบางกลุ่มอะไรแบบนี้เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเพื่อนๆรู้สึกยังไง ต้องไปดูด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับมันเป็นแค่ความคิดเห็นของ Rocky เท่านั้นเองนะครับส่วนใครไปดูแล้วพิมพ์แชร์กันได้นะครับเราจะได้รู้ว่าเออมุมมองของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ครับพนอทุกโรงภาพยนตร์ครับขอบคุณมากครับ